สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.สร้างนักบริหารระดับสูงสถานศึกษาอาชีวศึกษาเอกชน พลิกโฉมอาชีวศึกษาร่วมกันค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษามอบหมายให้เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรพัฒนานักบริหารระดับสูงสถานศึกษาอาชีวศึกษาเอกชนนบสอสช.รุ่นที่ 2โดยมีผู้บริหารระดับสูงผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรอาชีวศึกษาเข้าร่วมในพิธีณสถาบันพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดนครปฐม เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาให้ความสำคัญกับการส่งเสริมสนับสนุนให้การศึกษาภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมจัดการศึกษาจะทำให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการศึกษาของภาครัฐสูงขึ้น ผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษาเอกชนจึงต้องได้รับการพัฒนาเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถสมรรถนะตลอดจนทัศนคติและมีศักยภาพที่เหมาะสมในการบริหารจัดการสถานศึกษาเอกชนให้ประสบผลสำเร็จเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่มีบทบาทสำคัญในการปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้และเป็นหุ้นส่วนทางการบริหารการศึกษากับผู้บริหารภาคราชการสามารถเสริมพลังเครือข่ายร่วมกันระหว่างผู้บริหารสถานศึกษาเอกชนต่างๆและร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษาภาครัฐ ร่วมพัฒนาการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาเอกชนและร่วมกันสร้างสรรค์พลังในการผลักดันการเตรียมความพร้อมการจัดการอาชีวศึกษาสู่ศตวรรษที่ 21 ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างเป็นรูปธรรม มีพลังการผลักดันทางการศึกษาที่สร้างสรรค์เป็นระบบมีความยั่งยืนสอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุขและการสร้างความร่วมมือจับมือไว้แล้วไปด้วยกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน โดยส่งผ่านกระบวนการพัฒนาผู้บริหารระดับสูงอาชีวศึกษาเอกชนสู่เป้าหมายทางการศึกษาของชาติเพื่อความมั่งคั่งของประเทศไทย ซึ่งมีแนวคิดในการจัดการอาชีวศึกษาส่งเสริมศักยภาพครูและบุคลากรอาชีวศึกษามุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชนเป็นกำลังคนสมรรถนะสูงในการพัฒนาประเทศและพลิกโฉมอาชีวศึกษาร่วมกัน รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวเพิ่มเติมว่าหลักสูตรพัฒนานักบริหารระดับสูงสถานศึกษาอาชีวศึกษาเอกชนรุ่นที่ 2 จัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างสำนักบริหารการอาชีวศึกษาเอกชนสำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษาและวิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัย ซึ่งมีระยะการพัฒนาแบ่งเป็น 8 ช่วงผ่านการเรียนรู้ระบบผสมผสานได้แก่รูปแบบออนไซต์และออนไลน์รวมไปถึงการศึกษาดูงานจำนวน 144 ชั่วโมงให้แก่กลุ่มเป้าหมายได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษาเอกชนผู้บริหารองค์กรหน่วยงานหรือสถานประกอบการ โดยมีผู้สมัครเข้าร่วมรับการพัฒนาจำนวน 35 คนจากสถานศึกษาทั่วภูมิภาคจะตอบโจทย์ในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคลและการนำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการได้แลกเปลี่ยนแนวคิดประสบการณ์ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาอาชีวศึกษาเอกชนและเสริมสร้างสมรรถนะพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือในการบริหารจัดการสถานศึกษาอาชีวศึกษาเอกชนให้เกิดประสิทธิภาพและเป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์มีคุณธรรมเป็นแบบอย่างที่ดีในการบริหารจัดการสถานศึกษาค่ะ